กินหมูก่อนดีไหมนะกินหมูกระทะเข้าดาวเฮ้ยกำลังจะขึ้นแล้วหนึ่งสองสาม ปีใหม่แล้วไอ้ชิบหาย โอเคก็กลับสู่ผู้ชมด้วยวันนี้ก็อยู่ที่ช่อง Roblox Boy TV แล้วก็อยู่ในเกม Roblox ใช่ Roblox Roblox ไหนว่าไม่เล่น Roblox แล้วไงทุกวันคือวันโกหกของก็ แบบนี้เป็น map เออเออจำชื่อ map ไม่ได้แต่มันเป็นการกินหมูกระทะแนวญี่ปุ่นมันไม่ใช่หมูกระทะดิเขาเรียกว่าอะไรหมูจุ่มอะไรแบบนี้ผมก็ไม่เข้าใจใช่ไหมแต่ว่ามันเหมือนกับหมูกระทะดีจริงไปเก็บเป็น map แนวกินหมูกระทะอะไรแบบนี้ใช่ไหมเป็นเก็บแนวคลายเครียดอืม เกมแนวคลายเครียดเล่นกับเพื่อนอะไรแบบนี้ใช่ไหมเกมนี้เหมาะกับการเล่นกับเพื่อนใช่ไหมซึ่ง เราต้องเข้าไปในร้านแห่งนี้แล้วทำไมแม่งแหลกจังวะยิบหาย ญี่ปุ่นหมดเลยเหรอ โอ้ fuck man กูยังไม่ตายกูเกือบไปต่างโลกแล้วไอ้ชิบหาย <laughs> ไปยืนกลางถนนแบบนั้นชิบหายโอเค โอเคเอ๊ะทำไมมันแหลกจังวะทำไมมันแหลกจังวะแป๊บนึงเหรอขอย้ายเซิร์ฟผู้ชมนะมันแหลกเกิน อ่าโลโก้แสนสวย โอเคตอนนี้ผมก็ย้ายไปเซิร์ฟ วี พี เอ่อรอโหลดแป๊บนึงคุณผู้ชมนะให้เวลามันหน่อยให้เวลามันหน่อยโอเคนะผู้ชมนะโอเคหายแหลกขึ้นเยอะเลยนั้นอืมดีขึ้นเยอะเลยถึงแม้มันจะแหลกเหมือนเดิมก็เถอะอันนี้เป็นเพราะโทรศัพท์แล้วไม่เกี่ยวกับเชียอะไรแล้วแหละผู้ชมนะหาข้ออ้างอะไรไม่ได้แล้ว โอเคเราต้องเข้าร้านก่อนผู้ชมนะเราต้องเข้าร้าน เข้าร้าน เข้าร้านตรงไหนวะ เข้าร้านเข้าร้านเปิดประตูไอ้ยิบหายอะร้านเปิดเป็นยังไงยิบหายหรือต้องเปิดเอาวะ อ๋อโอเคเมื่อกี้กูไปผลัก ที่จริงมันต้องดึง <laughs> โอเคครับมีอ้าวไม่เห็นมีใครไปต้อนรับกูเลย โอเคสงสัยต้องไปเดินสงสัยต้องไปนั่งที่โต๊ะก่อนผู้ชมนะต้องไปนั่งที่โต๊ะเดี๋ยวเขาเดี๋ยวก็มีเด็กเสิร์ฟมาวาร์ปมาหาเราเองแหละผู้ชมนะโอเค นั่งละ ขนาดเด็กเสิร์ฟยังมองเราเป็นแค่เศษฝุ่น ไม่มีใครมาต้อนรับเราเลย เรามันก็แค่คนไร้ค่า ก็แค่หัวโลนก็แค่ไปกดกิ่งอ่ะ กดกิ่งอ่าต้องนั่งก่อนต้องนั่งก่อนใช่ไหมต้องนั่งก่อนโอเคต้องนั่งก่อนต้องนั่งก่อนขนาดเก้าอี้ยังไม่ให้ผมนั่งอ่ะทำไมชีวิตมันเป็นอย่างนี้อ่ะโอ้ยเลิกดราม่าได้ไรยี่ไปนั่งมีแล้วนะยี่ไป นั่งได้แค่เก้าอี้นี่เหรอ โอเคแล้วกดกิ่ง กดกิ่ง โอเคเอ้ยเด็กเสิร์ฟมาแล้วเด็กเสิร์ฟมาแล้วเด็กเสิร์ฟมาแล้วโอเค Let me help you with your order โอเคต้องการออเดอร์อะไรเดี๋ยวนี่นี่มีออเดอร์อะไรบ้างโอเค เอาอันนี้เป็นพวกอันนี้ใช่ไหมอันนี้เป็นพวกมีดเนื้อเอาเอา เอาอันนี้หนึ่งไม่รู้ว่าไม่ไม่ไม่รู้มันคืออะไรแต่เอามาก่อนเดี๋ยวเอาอันนี้ก็หนึ่ง และเอาอันนี้อีกหนึ่ง <laughs> และเอาอันนี้อีกหนึ่ง และเอาอันนี้อีกหนึ่ง และเอาอันนี้อีกหนึ่งและเอาอันนี้อีกหนึ่ง และเอาอีกนี้อีกหนึ่งและเอาไอเอาน้ำโค้กอีกหนึ่งเอาน้ำโค้กอีกหนึ่งเอาจอยอีกหนึ่งถ้าถ้าไม่พอเดี๋ยวมาสั่งใหม่ยี่สิบเอาลิจอยเอาน้ำเปล่าอีกหนึ่งเอา water cooling อีกหนึ่งโอเคนะคงไม่คงไม่ยากเกินสำหรับคุณใช่ไหมครับโอเคนะ โอเคครับผมเอาประมาณนี้แหละครับ บรา you order so โอเคได้
กูกินหมดเลยนะสั่งไปเยอะขนาดไหนไอ้ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เนี่ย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 เขาจัดวัตถุดิบอย่างเร็วช่วงนั้นเขาจัดวัตถุดิบอย่างเร็วเนี่ยมาแล้วไอเด็กเสิร์ฟอย่างดีเลยช่วงนั้นเด็กเสิร์ฟดี โอเค โอเคเขาเตรียมเขาเตรียมมาแล้วเฮ้ยเกมนี้เกมดีเฮ้ยมีการเตรียมให้ด้วยจำลองการกิน วี พี Server you set วี พี Server เชี่ยอะไรวะ โอเคแล้วผู้ชมนะโอเค ใส่เอาเอาจานใส่ที่อบแมงโอเคต้องเอาจานตรงนี้เอาจานใส่ตรงนี้เอาจานใส่ตรงนี้มันเหมือนกูกินหลายคนนะเอาจานใส่รอบโต๊ะอะ เกมนี้เหมาะกับอะไรเลยไม่ใช่นะเกมนี้เหมาะกับคนที่มีแล้วคนกินด้วยแต่กูอะ ยังตอบแล้วกูดิ โอเคแล้วชนะโอเคอันนี้อันนี้เป็นอันนี้ก็คือเนื้อจะเอาเนื้อไปย่างก่อน ปอบมันคือปอบมันไม่ใช่คน โอเคต้องเอาเนื้ออันนี้ไปย่าง โอเคเอาไปย่างเอาไปย่างให้หมดเลยยี่ไปเอาไปย่างให้หมดเลยเอาไปย่างให้หมดเลยไม่รู้จะกินหมดเปล่าเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ทางร้านไม่เดี๋ยวแม่งให้ทางร้านไม่เก็บตังค์เมง เฮ้ย เมื่อกี้อะไรวะ เมื่อกี้เหมือนผมกันจะเห็นพลังงานบางอย่างคุณผู้ชมนะเมื่อกี้ผมจะเห็นเหมือนพันเห็นเหมือนพลังงานบางอย่างขอดูอีกทีดิ โอเคคงไม่มีหรอกมั้งคุณผู้ชมนะผมคงตาฝาดไปเองโอเคหมูหมูน่าจะได้แล้วหมูน่าจะได้แล้วโอเคยังไม่สุกเต็มพอคุณผู้ชมนะไหนขอขอกิน อันนี้อันนี้คืออะไรสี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 เหลืองๆนี่คืออะไรอ่ะฮะสีเหลืองๆนี่คืออะไรวะ ไข่เหรอเฮ้ยไข่ดาวไข่ดาว เยี่ยม เอ้ยรู้สึกเหมือนได้กินเองเลยใช่ไหมนะรู้สึกเหมือนได้กินเองโอเค ช่างฟินเหลือเกินอ้าวแล้วน้ำโค้กว่ะแล้วน้ำโค้กน้ำโซดาโอเคอยู่ในนี้หมด โอเคนี่คือโอ้โหเนื้อชั้นดีเนื้อปลา เลอะกูยังเลอะแทนมันเลยอยู่เลยผู้ชมนะ เอ้ยอยากกินอะไรอยากกินหมูกระทะแบบนี้สักครั้งกินแต่หมูกระทะแบบธรรมดาเลยแบบนั้นเออ แถวนี้มีผีแถวนี้มีผีแถวนี้มีผีคุณต้องเชื่อผมแถวนี้มีผีเมื่อกี้มันคืออะไร เมื่อกี้มันคืออะไรชิบหายโอ้เดี๋ยวก็ช่างมันเถอะเลิกบ้าเดี๋ยวแล้วผู้ชมนะเลิกบ้าเดี๋ยวแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย มันคืออะไรอ่ะไข่ตุ๋นเหรอ เฮ้ยไข่ตุ๋น เอ เอส เอ็ม อาร์ ผู้ชมนะ เอ เอส เอ็ม อาร์ เกมนี้ต้อง เอ เอส เอ็ม อาร์ ไม่งั้นหาคอนเทนต์ลงไม่ได้จริงๆ โอเคอันอันนี้อันนี้น้ำโค้กผู้ชมนะอันนี้น้ำโค้กซ่าไปกับโค้กเพราะผมเลือกโค้กครับ โอเคเทใส่แก้วโอเคกินน้ำโค้ก กินน้ำโค้ก โอเคนะผู้ชมนะ เอ เอส เอ็ม อาร์ ดีมากผู้ชมนะโอเคแล้วเมื่อไหร่หมูกูจะสุกเนี่ยยิบหาย เอ๊ะชอบแบบนี้เป็นเป็นชาติแล้วเนี่ยยิบหายหมูจะสุกก่อนที่ผมจะแก่ตายผู้ชมนะแค่นั้นแหละผมขอถามแค่นั้นแหละ หมูหรือผมที่จะแก่ตายก่อน โอเคไหนดูเอ๊ะ stop แม่เร็วๆดิชิบหาย โอเคนี่คืออะไรเฮ้ย อะไรวะ ปรับได้เหรอ อ๋อต้องเก็บตังค์ต้องทำไงถึงจะเอาอันนี้ได้เอโย what the fuck กินไม่เป็นอยู่ใช่ไหมกินไม่เป็น มึงแค่คีบแล้วก็พริกใหญ่ชิบหาย พริกไม่เป็นใช่ไหมพริกไม่เป็นใช่ไหมไอ้กูพริกหน้าไหมชิบหาย ไหนขอดื่มเครื่องดื่มทุกชนิดดิอันนี้อะไรอันนี้อะไรน้ำโซดาใช่ไหมน้ำโซดาโอเค น้ำโซดาน้ำน้ำน้ำมีน้ำเชียรีวะกูกูสั่งน้ำเปล่าไว้ไม่ใช่ น้ำเปล่ากูอะ เอโย what the fuck น้ำเปล่ากูแล้วนี่คืออะไร เฮ้ยหมาหมาหมาม่า ที่จริงเกมนี้มีเสียงนะเดี๋ยวผมขอเปิดเสียงนะ มีเสียงเนื้อไหมผู้ชมนะ เนื้อแบบนี้โอ้ย น่ากินเหลือเกินแต่เสียดายมันยังไม่สุกสักที อ่าเด็กเสิร์ฟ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 มีเรื่องอยากถาม เรื่องอยากถาม กูจะปิ้งยังไงให้สุกวะยี่หาย เดี๋ยวเดี๋ยวไปวางโต๊ะข้างๆได้เหรอวะเฮ้ยไปวางโต๊ะข้างๆได้เหรอวะเฮ้ยจริงดิไปวางโต๊ะข้างๆได้ด้วย อยากกินไหมครับอยากกินไหมครับ เออผมไม่ได้เป็นคนสั่งครับเขาเขากินเหลือครับไปเก็บตังค์โต๊ะเขาเลย เฮ้ยไปเก็บตังค์โต๊ะเขาเลยครับโต๊ะเขาโต๊ะเขาเป็นคนสั่งครับโต๊ะเขาเป็นคนสั่งผมไม่ใช่เป็นคนสั่งครับโต๊ะเขาเป็นคนสั่งครับ กินเนื้อที่กูปิ้งเนี่ยไอ้ผาย โอเคชาตินี้ผมคงไม่ได้กินนะผู้ชมนะชาตินี้ผมคงไม่ได้กิน โอเคปล่อยมันทิ้งไว้อย่างนี้แหละว่าว่า ปล่อยมันทิ้งไว้อย่างนี้แหละผู้ชมนะถ้าไฟลุกถ้าไฟลุกตอนไหนผมเดี๋ยวถ้าไฟลุกตอนไหนเดี๋ยวผมไปด้วยบอกผมด้วยเดี๋ยวผมไปนี้โอเคเหมือนเขาจะมาเก็บจานใช่ไหม มาเก็บจานดิ โอเคจะเก็บหมูไหมจะเก็บหมูไหมเฮ้ยเก็บหมูได้ด้วยเฮ้ยเก็บจานเฮ้ยกินนี่สมจริงเฮ้ยสมจริงคุณผู้ชมนะ โอเครู้สึกเฮ้ยมีชั้นสองด้วยเหรอวะ มีชั้นสองเดียววะชั้นสองมีอะไรชั้นสองมีอะไรชั้นสองมีมีหลังคามีหลังคาโอ้เซ็นไม่ได้ใช่ไหม โอเคมากินตรงนี้ได้คุณผู้ชมนะแล้วก็ <laughs> ช่างเป็นโต๊ะที่เหมาะกับเราจริงๆ โอ้โหโต๊ะคุยชิบหายครับหน้ามันหน้าบูดเหลือเกินคนที่นั่งสองคนเนี่ยชิบหายมันหน้าบูดเหลือเกินนี่ชิบหาย แม่งโคตรโซอย่างกูเนี่ยนะต้องกินต้องกินโต๊ะเดียวชิบหายไหน ไหนอันนี้เป็นห้องน้ำใช่ไหมอันนี้เป็นห้องน้ำใช่ไหมโอเคห้องน้ำมีไม้ถูพื้นด้วยโอ้นึกว่าจะถูพื้นเองได้ใช่ไหม นึกว่าจะถูพื้นเองได้โอเคอันอันนี้เป็นห้องน้ำใช่ไหมอันนี้เป็นห้องน้ำเอ๊ะห้องน้ำไหมห้องเอ๊ะมันห้องน้ำเล็กจังวะผู้ชมนะโอเค เออไม่กลัวแล้วครับไม่กลัวแล้วครับไม่กลัวแล้วครับ หันล็อกประตูบ้างใช่ไหม ล็อกประตูเลยผู้ชมนะล็อกประตูเลย โอเคเหมือนเดี๋ยว โอเคนี่เป็นก๊อกน้ำใช่ไหมโอเคขอเข้าห้องน้ำหน่อยขอเข้าห้องน้ำหน่อยผู้ชมนะเอ๊ะกูก็หัดล็อกประตูว่างยี่หายหัดล็อกประตู ล็อกประตูให้เหม็ง ล็อกประตูให้เหม็งยี่ไหมโอเค เข้าละ ห้องน้ำแล้วผู้ชมนะเข้าห้องน้ำแล้วปิดคลิปในห้องน้ำเหม็งปิดคลิปในห้องน้ำเหม็งโอเคก็สนุกดีนะใช่ไหมเจอเกมนี้เกมเป็นเกมอะไรเป็นเกมทำลายสมองเอาเอาไว้เล่นกับเพื่อนใช่ไหมไว้คุยกับเพื่อนอะไรแบบนี้ใช่ไหมอันนี้ไม่ก็เหมาะกับการ เอออะไรแบบนี้ใช่ไหมเหมาะกับการเล่นกับเพื่อนอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่ผมมันแต่ผมเสลอมาเล่นคนเดียวใช่ไหม <laughs> โอเคก็สมควรกับแล้วให้ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยสวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบายผู้ชมนะ
ใครที่ยังเห็นผมทำเผ่าหมี วี สอง วี สาม ก็สามารถกดเข้าไปดูในคลิปนี้ แล้วมีข้อมูลในการทำด้วยนะผู้ชมนะ กดเลย